สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะย่าน นครนนท์นครอินทร์ขออภัย จะไปพระราม7ครับโดยใช้เส้นทางบางไผ่พัฒนาจะไปสิ้นสุดจรัญสนิทวงศ์ ซึ่งถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเก่าแก่นะครับ ซึ่งแอดมินก็ไม่ได้เคยมานะเพิ่งมาครั้งแรกนะฮะก็คือ จะมาวัดนั่นแหละฮะตรงเส้นนี้จะมีวัดที่มีชื่อเสียงเยอะมากนะครับ แต่ว่าพอดีแอดมินไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวัดวาอารามก็เลย ไม่ได้เข้าไปดูหรือว่าถ่ายคลิปอะไรมากนักนะฮะก็แค่เข้าไปดูสัมผัสบรรยากาศวัดต่างๆ บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะตรงนั้นก็ออกมานะครับอย่างเช่นวัดเขียนวัดอะไรพวกนี้ซึ่งจะเป็นวัดที่มีชื่อโด่งดังวัดเก่าแก่เนี่ยก็มีนะฮะในถนนเส้นนี้เนี่ยอยู่ทางด้านหน้าแต่ว่าแอดมินไม่ได้ทำคอนเทนต์เรื่องวัดก็เลยขอดูบรรยากาศในการเดินทางตามถนนหนทางต่างๆนะเป็นยังไงกันบ้าง ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นชื่อถนนนะบางไผ่พัฒนานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นการลัดไปนะฮะ คือถ้าไม่ลัดก็ตรงเลี้ยวตรงแยกบางสีทองแล้วก็เข้าถนนบางกรวยไทรน้อย ตรงไปตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น ทะลุกันได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มาเส้นนี้ดีกว่า เพราะว่ายังไงยังไงแถวนี้เนี่ยเป็นถนนเก่าแก่ก็ไม่เคยได้มาก็เลยว่าจะขอเก็บบรรยากาศตรงนี้ไว้นะครับ ถนนบางไผ่พัฒนาหรือว่า บางช่วงเขาเขียนป้ายว่าถนนโยธาธิการนะครับเส้นนี้ ซึ่งถนนเป็นชนบทเก่าแก่และนานมากๆนะเท่าที่สอบถามคนแถวนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง เก่ากับใหม่นะฮะว่าเป็น ประมาณว่า อยู่ในช่วง การเปลี่ยนผ่านนะครับ ก็แต่ก่อนก็เป็นพวกทำสวนทำอะไรนี่แหละ แล้วก็เป็นบ้านเป็นชาวบ้านชาวสวนปัจจุบันนี้ก็จะมี โครงการหมู่บ้านจัดสรรหรูหราบ้างปานกลางบ้างอะไรบ้างเนี่ยพวกทั้งบ้านเดี่ยวทั้งทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรมาปลูกเอามา ก่อสร้างกันเยอะแยะเนี่ยอย่างด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งตามสองฝั่งข้างทางเนี่ยก็จะประกบคู่กันเลยนะครับ ระหว่างสมัยใหม่กับสมัยเก่าเนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรโครงการหรูหราสมัยแนวสมัยใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ทางโค้งตรงนี้ ซึ่งก็โอเคนะ เขาก็เข้าใจนะที่มาตั้งตรงนี้เพราะว่ามันใกล้เมืองแล้วก็ ใกล้ๆกับเจ้าพระยาด้วยบรรยากาศก็ดีนะฮะตรงนี้ก็หลังจากหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านจัดสรรหรูหราเนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของแบบเก่าๆนะแล้วก็คนแบบสมัยเก่าบ้างอะไรเนี่ยจะมี ที่รกร้างว่างเปล่านะครับ คือพร้อมที่จะพัฒนานะฮะกับการโครงการใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ให้นึกถึงนะครับ บ้านทางชนบทนะฮะแถวภาคอีสานก็จะประมาณนี้ แต่ว่าคนละสไตล์นะตรงนี้สไตล์เขาก็จะเป็นพวกสวนทำสวนทำ ผลไม้ทำสวนผลไม้ประมาณนั้น นะครับก็ดูกันมาเรื่อยๆถึงตรงนี้ ก็จะเหมือนกันกับที่แอดมินบอกนะว่า ในเรื่องของโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย เกิดขึ้นนาหูนาตานะเช่นว่าขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับของหมู่บ้านโครงการพฤกษานี่ยิ่งมีหลายโครงการเลยนะถนนเส้นนี้ แล้วก็โครงการอื่นๆก็เยอะมากๆเลยนะครับก็กำลังเปลี่ยนผ่านว่าบ้านแบบสไตล์เก่าๆกับบ้านแบบสมัยใหม่ที่เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนี่ ก็น่าจะเยอะกว่าเนี่ยเห็นไหมมี เนี่ย โครงการต่างๆที่สัญลักษณ์ เมื่อสักครู่เนี่ยก็เปิดโครงการนะมีการสัญจรเนี่ยฝั่งทางด้านขวามือนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร หนาแน่นกันเลยนะทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะตรงนี้แล้วก็มีโครงการต่างๆกัน เยอะนะฮะเท่าที่แอดมินดูนะแล้วก็จะมีบริษัท ทำโน่นทำนี่นะฮะก็เยอะเหมือนกันเนี่ยตรงนี้ก็เปิดขายกันอันนี้ก็โครงการหมู่บ้านหรูหรากันเลยนะครับตรงนี้ ก็สลับกันนะครับแบบโครงการหรูหราสมัยใหม่กับ หมู่บ้านแบบดั้งเดิมอยู่กันแบบดั้งเดิมเก่าแก่แล้วก็จะเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็คงจะไม่มีนะจะเพราะว่า มันจะเป็นก็เป็นหมู่บ้านเลยนะเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นบ้านธรรมดา พอถึงตรงนี้ก็ เนี่ย ก็จะมีบริษัทห้างร้านนะครับแล้วก็โครงการคอนโดไม่มีนะครับแถวนี้ไม่เห็น ตรงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ เส้นนี้เนี่ยวัด มีชื่อเสียงเยอะมากนะครับ แล้ว ใครที่ สายมูหรือว่าชอบทำบุญสุนทานเนี่ยมาไหว้พระอันนี้เส้นนี้ก็ น่าจะเป็น10แล้วละนะครับอันนี้ก็คอยมาดูกันนะครับว่ายังไงเนี่ย หมู่บ้านจัดสรรโครงการหรูหรากันเพียบเลยนะฮะตรงนี้ก็คือเป็นถนนบางรักไอ้ทุกขอไปบางไผ่พัฒนานะครับตรงนี้อาจจะพูดผิดพูดถูก แล้วก็จะถนนบางช่วงที่เห็นป้ายโยธาธิการเนี่ย ก็คืออะไรอันน่าจะเป็น สำนักงานโยธาเขามาทำ ปรับปรุงให้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะแต่ก่อนนะก็น่าจะเป็นถนนสายเล็กๆหรือ ประมาณเป็นซอยเท่านั้นขนาดซอยหรือเปล่านะก็รถสวนทางกันได้ นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เขา ใช้ชื่อว่าถนนบางไผ่พัฒนาซึ่งบางไผ่ก็เป็นถ้าเป็นแถวต่างจังหวัด ที่ไม่ใช่ปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลก็น่าจะเป็น ตำบลนะครับเพราะว่ามี สำนักงานเทศบาลตำบลบางไผ่ประมาณนี้เคยคุ้นๆนะผ่านหูผ่านตา ถ้าผิดถูกก็ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะแล้วก็ถนนเนี่ยหมู่บ้านชวนชื่นนี่ก็หมู่บ้านหรูหราทาง เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเข้าไปในส่วนของ ถึงถนนบางกรวยไทรน้อยด้วยนะฮะตรงนี้ซึ่งถ้าหากว่าจะเลี้ยวไปทางด้านนะมีป้ายแล้วนะไป ถ้าเลี้ยวทางด้านซ้ายมือก็จะไปพระราม7ซึ่ง เป็นที่จุดมุ่งหมายที่แอดมินนะฮะถ้าขวามือก็ไปอำเภอบางกรวยนี่ฮะ น่าจะเป็นช่วงอำเภอบางกรวยแถวๆนี้เลยนะครับตรงนี้ ถนนบางกรวยไทรน้อยนะฮะ ก็ดูกันตรงนี้ก็ถึงตรงนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับรูปแบบของ แถวๆนี้ก็ในเรื่องของหมู่บ้านจัดสรรค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามันติดกับกรุงเทพ นะครับการเดินทางก็สะดวกสบายฉะนั้นเนี่ยคนเขาก็มาจับจองจากที่สวน ก็กลายเป็นที่หมู่บ้านจัดสรรกันนะครับซึ่งก็นานๆมาแล้วล่ะนะครับตรงนี้ เนี่ย แถวนี้ก็โด่งดังนะในเรื่องหมู่บ้านจัดสรรเพราะว่าด้านหน้าเขาจะมี หน่วยงานสำนักงาน การไฟฟ้าหรือว่ากฟผ.บางกรวยเนี่ยกฟผ.พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยถนัดในเรื่องการออกเสียงเท่าไหร่ โอเคดูกันมาถึงตรงนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆก็ยังอยู่บนถนน บางกรวยไทรน้อยอย่างที่แอดมินเคยพูดไว้นะครับ ทางคดทางเคี้ยวเลี้ยวรถกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะตรงนี้บางทีก็ตัดออกบ้างเพราะว่าเวียนหัว เดี๋ยวก็โค้งอีกแล้วเดี๋ยวก็เจอโค้งเดี๋ยวก็เจอโค้งประมาณนี้ นะครับแอดมินเคยมา พบลูกค้าเหมือนกันนะครับแถวๆนี้ตั้งแต่สมัยเป็นเซลล์เมื่อ10-20 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เคยมาพบลูกค้าเหมือนกันนะครับบางกรวยไทรน้อยเนี่ย ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับมีหลายโครงการติดต่อๆกัน ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่หมู่บ้านจัดสรรนี่ก็ไม่ใช่แค่พนักงานที่ทำงาน ในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่าการไฟฟ้าบางกรวยเนี่ย เท่านั้นคนทั่วไปเขาก็มาอยู่มาอาศัยเพราะว่ามี หน่วยงานราชการกันก็มีนะฮะแล้วก็บริษัทเอกชนก็เยอะแยะกันเลยนะฮะที่นี่ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ บนถนน บางกรวยไทรน้อยนะครับตรงนี้ซึ่งจะด้านหน้านะ ก็จะเป็น ถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วก็เข้าสู่สะพานพระราม7ถ้าถึงตรงนั้นแอดมินก็จะขอปิดคลิปนะตรงนี้ยังไม่ถึงก็ดูกันไปก่อนนะครับตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนนนี้เลยนะครับบางกรวยไทรน้อยบรรยากาศก็ตามที่เห็นนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นถนนแบบเดิมๆยังไม่มีการพัฒนาให้เป็น สี่เลนหรือว่า พัฒนาให้ เป็นแบบสมัยใหม่เพราะว่าที่จำกัดนะครับถ้ามีการพัฒนาก็คงจะ มีการเวียนคืนกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนี่ย ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ นี่ ก็กึ่งๆนะครับมันการเป็นการผสมผสานระหว่างสมัยเก่ากับสมัยใหม่สมัยเก่า ก็จะเป็นบ้านเรือนนะครับห้องแถว แต่สมัยใหม่ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรซึ่งตรงนี้เนี่ยหมู่บ้านจัดสรรนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์นี่ก็ยังจะ แผไอยังจะไอต้องมีอีก พวกคอนโด สูงๆหรูหรา คอยที่จะมาเป็นแชร์ market share ในเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนะครับในช่วงนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ก็จะต้องเป็น แถวแถวจรัญนะถึงจะมีคอนโดเยอะแยะ นี่ก็มีนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคอนโดเหมือนกัน โอเคครับ ดูกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาตรงนี้บางทีแอดมินก็ไม่ได้ตัดบางทีก็ตัดออกเพราะว่าแอดมินเวียนหัวเพราะว่ามันโค้งกันเยอะเหลือเกิน ไอ้ที่โค้งกันเยอะนี่เขาตัดถนนไม่ได้เพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่ให้นะฮะถึงจะมีเวนคืนก็ตามนะฮะเพราะว่าเขาเคยอยู่ยังไงเขาก็อยากจะอยู่อย่างนั้นฮะแอดมินคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็โค้งจะออกไปสู่ ถนน จรัญสนิทวงศ์นะเนี่ยมีสัญลักษณ์ทางด่วนอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้ จรัญสนิทวงศ์ แล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือว่าการกฟผเนี่ย ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจ้าหน้าที่กัน ที่ทำงานอยู่การไฟฟ้านี่แหละนะฮะมาอยู่มาอาศัยกันเยอะ เพราะว่าใกล้ที่ทำงาน เนี่ยอันนี้ด้านหน้านี้ก็จะมีห้องแถวหรือว่าตึกแถวอาคารพาณิชย์ทำมาค้าขายกัน เต็มที่กันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีร้านทองร้านทอง เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะเริ่มต้นของบางกรวยไทรน้อย แต่ว่าแอดมินเดินวิ่งสวนกันมานะครับ โอเคครับถึงจรัญสนิทวงศ์นะฮะนี่ฮะขวามือเนี่ยฝั่งไอ้ซ้ายมือเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ทางขวามือก็สะพานพระราม7ครับสำหรับบรรยากาศการเดินทางทางลัดนะครับ จากนครอินทร์ผ่านถนนบางไผ่พัฒนามาจรัญสนิทวงศ์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ